สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปืน DesertEagle นะครับ ปืน DesertEagle เข้าสู่สายการผลิตอย่างเป็นทางการในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในอิสราเอลโดย ไอ เอ็ม ไอ พื้นฐานของปืนเหล่านี้ใช้กระสุนระดับมหาโหดทั้งนั้น เช่น จุดสามห้าเจ็ด แมกนัม จุดสี่หนึ่ง แมกนัม จุดสี่สี่ แมกนัม และ จุดห้าสิบ เอ อี หรือ Action Express ตามลำดับแล้ว จุดห้าสิบ เอ อี นั้นเป็นกระสุนปืนพกที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดในโลก เขาว่ากันว่ามันสามารถล้มกระทิงที่กำลังคลั่งอยู่ได้ในนัดเดียว ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้มีการเข็นรุ่นที่รองรับกระสุน จุดสี่สี่ศูนย์ คอร์บอนเช่นกัน ดี อี นั้นเดิมที่ติดตั้งศูนย์ตายแบบต่อสู้ ต่อมาผู้ผลิตได้ผลิตศูนย์เล็งเพิ่มเติมทั้งแบบปรับได้และศูนย์แบบทริเทียม ออกมาเพื่อรองรับการยิงที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากแบบธรรมดาลำกล้อง หก นิ้วแล้ว ดี อี ยังมีลำกล้องอะไหล่ให้เปลี่ยนได้หลายแบบ โดยมีความยาวลำกล้องถึง สิบ นิ้ว ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีการทำลำกล้องอะไหล่ออกมาอีก โดยครั้งนี้มีความยาวถึง สิบสี่ นิ้ว แต่ไม่ว่าลำกล้องจะขนาดไหนก็ตาม อุปกรณ์ติดตั้งตายตัวมาตรฐานก็คือรางอุปกรณ์บนลำกล้อง เพื่อใช้ในกรณีแบบติดกล้องเพื่อความแม่นยำมากขึ้น หรืออื่นๆก็ตามแต่ใจปรารถนา ด้วยปืนรุ่นนี้ที่ใช้กระสุน จุดห้าศูนย์ เอ อี หรือ Action Express ทำให้ DesertEagle นั้นเป็นปืนสั้นที่แรงที่สุดในโลก